มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
วิปัส ปริตังภูตมังคลัง วิปติปฏิภา ยา สัพพสัมปติสินทิยา สัพพโลคา วินาสยา ปริตังภูตมังคลังอุกัสสะอุกัสสะสาสโนปันเตสุกันจะวาลัญจะสัทธรรมเทศนายาจามะอุกัสสะปฏิปตังปฏิคันหานังอาวุสามะ
ปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลิกลนิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกัสสติ
พหุงสา
สมาพินิมิตาสาวุทันตังคดีเมฆลังอุติตะโกราชเสนมาลาภานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคาลานิมาลาติเลกยมังคาลานิทุกขาหาทิติปุจักเกนะสุตตาหัตถังธัมมังวิโสวิจุติมิทิปกาทิทานังญาณาคเทนวิตินะจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังลานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัฏฐกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมนะปลาชิตาปันลังเคสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนโหทิตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทะพัมมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจาเต
<laughs> เชิญเชิญมาแล้วบ่เชิญกลับไปอยู่ไสติ
หนึ่งสองทดสอบหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
<laughs> มีแต่เชิญกับเชิญเลยบ่จักเชิญกลับตอนใดวะติ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ต่อไปจับเอออิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกัง วะลัง พุทธัสสะ ปูเสมะ พี่มาจับพี่วันมาจับเขา อันว่าละเออมาพี่วันเออ จับมือวันนี้อิมานิ มะยังพันเต มะตะกะภัตตานิ สปาริวาลานิ มะทุ ปุปปภาสาทาง อิมัสสมิงวิหาเล ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตกาภัตตานิ สะปะริวารานิ มะทุ อุปภาสทาง อิมัสสมิง วิหาเร ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ยา ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มะตกาภัตตาหาร ผาสาทพึ่ง พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ข้าเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขยาย สามีภรรยา ลุงป้าน้าอา ครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติมิตรมิตรสหาย ลูกหลาน เจ้ากรรมนายเวร ถ้าท่านเป็นทุกข์ช่วยพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขขอให้สูงยิ่งขึ้นไป หรือวิญญาณของท่าน เลื่อนลอยอยู่ในภพใดๆจงมารับ เอาบุญกุศล ผลทานที่ลูกหลานอุทิศไปให้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขสุทธินาง วะตเมธานัง อาสาวะขยมหังโหตุ เครื่องรองบันดาล ขอให้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตการภายภาคหน้านุ่นเถิด สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
เอาหามานั่งมันเจ้าให้กันได้ มีงานมีการเกี่ยวกับกิจการของศาสนาผู้หนึ่งมาอยู่กับผู้หนึ่งอยู่ มานี่ทั้งสามท่านไปหมดแล้วไปพ่อกันละที่ไป โอ้มาแล้วบ่พันอยู่มา มาแล้วบ่อินพนะ พ่อกันว่าดูแลคุ้มควงคุ้มควงให้ความอบอุ่น ลูกหลาน ให้กลางค่ำกลางคืน เมื่อวันพามาหันกับลูกหลานพ่อใหญ่
หืม
แล้วก็
หืม
เจ้าภาพตัวอย่าไปใกล้หลวงพ่อ
ลูกหลาน ของ นางบานเย็น
ให้หลวงพ่อเห็นหน้าแต่เจ้าภาพ
อุ้มไปหาให้ว่าเศร้า
เออมันจั่งได้
จบคาถากับว่าท่านจะจบมันยันมันยันมันให้ว่าเศร้า
ให้หลวงพ่อเห็นหน้าอยู่บ่เท่าเลย
จบคาถาจบแล้วก็เลยผูกแขนให้อยากเศร้าว่าเศร้ากลับบ้านเลยเด้อ เล็กน้อยมันเห็นเขาบ่เห็น ได้พึ่งพาอาศัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระยายพันธุ์ได้เป็นกรรมการไวยาวัจกรวัดดูแลทรัพย์สินของวัด เพราะฉะนั้น
นั่นพ่อใหญ่
ถ่ายเอกสารในเรื่องเตี้ยนะ ไปมรณะอย่างก่อน
นั่นเห็นบ่กูบอกว่าอยู่ใกล้ๆวัด
อืม
มรณะบัตร มันจะเอื้อนผิดนะ
ว่าบ่ฟังความ
สูติบัตรเนี่ยเกิดเนาะมรณะบัตรเนี่ยตาย
ผู้เฒ่า อย่าลืม
เพราะว่าต้องไปแจ้งธนาคารเขาเปลี่ยนชื่อกรรมการใหม่
เว้าแล้วว่าเจ้าของบ่ได้เว้า
นี่ก็ทำความเข้าใจ
ว่า บ่
ดูแลทรัพย์สินของวัดว่าอาราม
คนหนุ่มๆจะค่อยว่องไว
นี่แหละสิตายเมื่อใดคือกันล่ะ
การรักษาทรัพย์สินส่วนรวมเขาก็มีกรรมการสองท่าน
อืม เฒ่าแล้วก็เบิดสภาพไปเว้ย
เราพูดใกล้ๆวัดแล้วมันค่อยดี
กรรมการสองท่าน
อืม
มานี่เหลือแต่พ่อใหญ่บองกับหลวง
เรามันไกลวัดอยู่
อืม
พ่อ
เราก็ไกลอยู่เด้เราก็ได้
พ่อใหญ่พันธุ์ พาไปธนาคารครั้งสุดท้าย ปี ไปถอนเงินสองแสนมาเฮ็ดศาลานี่ประสงค์กันละ ช่วงนั้นมันครบ รอบหลวงพ่อเท่าไหร่ก็สิบสอง เจ็ดสิบสอง หกรอบ แล้วค่าในประสงค์ พาไปธนาคารมื่นตายได้ควักเอาควักก็บ่ได้บ่เห็น จูงแขนเอา โอ้คือคักที่รอบบ้านนั้น
อืม
เฮ็ดงานเฮ็ดการเป็นช่างนายช่าง ประจำบ้านประจำหมู่บ้าน หาไปปลูกบ้านปลูกเฮือนซื้อก็ไป จ้างไปก็ไป นี่ก็ เพิ่น หลวงพ่อเคยถามว่า แบ่งกันยังไงเงินได้ค่าแรงค่าสร้างหารกันเลยซั่น ว่าบ่มีลูกน้องบ่มีพานสองลูกน้องหนึ่งตัวนี่ว่าซั่นดอก แม่นบ่พ่อใหญ่ถาวร ธรรมดาหัวหน้าต้องได้สองพูดเนาะ เนี่ยเพิ่นว่าทอกันนั่นละซั่น เนี่ยเพิ่นดูแลครอบครัว ครอบครัวมีมีลูกสาว คนหนึ่ง ลูกชายสองคน อันนั้นนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเด่น ลูกศิษย์หลวงพ่อ เมื่อนั้นเชี่ยวเขาก็มาหากันอยู่มาเยี่ยมมายามกันอยู่บอกข่าวเด้ เออแม่ตุลีก็กลับบ้านเก่าเด้อพ่อใหญ่พันธุ์ก็กลับบ้านเก่าหาอะไรมาก็มาเบิ่งกันแน่ซั่นเนาะ มาเยี่ยมมายามกันอยู่ อยู่โดนก็บ่ได้เดี๋ยวมันจะหลงทาง พวกนี้มักจะแท้ของ มีฤทธิ์มีอำนาจเนาะ นั่นก็ ลูกหลานก็ คือรอดกันยามเจ็บยามไข้ยามป่วยนี่คุยฟัง เนี่ยครอบครัว ส่วนนี้ก็มี คือหลวงพ่อบอกให้ฟังนะ ส่วน สามีก็ล่วงลับไปแล้ว เนี่ยลูกหลานญาติพี่น้องเราว่าทั้งหลายก็ดูแลกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ก็คือมีแม่พ่อนี่แหละหัวหน้า ผู้ใหญ่กว่าหมู่ น้องสาวหลานผู้ใดผู้ใด เออลำดวนกลับแล้วบ่ เออ ลำดวนเราบ่คือหมู่เด้เกิดผิดเรื่องใดบ่เนาะ เออเราก็ขาวกว่าหมู่อยู่นี่เอ้ามันสอดมาแต่ เมืองไหนเอ้ยซั่นเนาะ เออ เออกินนมวัวบ่เออนั่นแหละแต่ว่าอยากถามอยู่คือต่างหมู่
<chuckles> กินนมวัว เป็นผิดปกติ กินนมวัวกินบ่นมบ่แม่
เออ ลูกแต่ละพ่อละแม่ของคนบ่คือกันนี่ นังอุกปติ อิชิตังเมตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนลาโสยถามณิโชติรโส ยันทา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค
ไปคนทางอย่างคนทีบุญลูกมีพ่อศาสนาพลาสั่งร่วมกันนับแต่มือนั่นนี่เหินห่างกันหนีอย่างนี้เดี๋ยวจะควบเรียงงานทดแทนตังนาบุญพลาพอเคยสั่งกินท่านพอเคยก่อขอให้พอพอองค์แก้วนอพุทโธแม่นสิโง่มากำหัวไห้หน้าสวนลูกไอ้ส่วนกันมาไทยขึ้นเอาไว้เป็นปัจจัยจังหลายล้านกินท่านน้ำอยู่บุญกุศลทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์เป็นวิมานห้อยสั้นร่องรับอาสาในสาขาเมี่ยงแม่นทินแดนอันสุขล้นบ่ได้จนของเขาคือเฮาโลกลุ่มตะพองบุญจะกุ้มเหลี่ยมกั้งบังห่อนพรหนาวพอเอ้ยบุญเดียวเจ้าเจ้าขามดานกันดานพาเจ้าไปนี่ละพันวันพระองค์ไปแล้วท่านจะแก้วเฮียขามนี่พานั่งเสดอฟอเด้อขั้นจะล้อยลวนเนี่ยเจ้าชนมบ่มีมุมเครื่องว่างเงยลูกเต้าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาคุณพ่อให้คุณพ่อไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดีก่อนที่จากก็จักสามตัวเนาะเออบอกลูกบอกหลานนะพ่อเออส่งทางลูกหลานได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาอีกอ้าวขอสามตัวมืออื่นนี่ละ
เออให้ ซุ่มซื้อไว้หกตัวก็ให้เอาให้ถือกรถ
เอออ้าว
เออสาธุ เออซื้อไว้แล้วหกตัวให้ลูกศิษย์ถือกเด้อครูบาเด้อ
เวลาถอกไม่ลูกนี่ถอกไม่
<chuckles> เออ
เวลา ถอกได้ลูกถอกนี้เลย
ถอกเลยถอกเลย
ถอกถอกถอกนี่กินน้องเวลา
ถอกนอนอยู่นอนกินลง
เออถอกนี่กินน้อง
เอาลงไปใส่
เอาลงนี่นะลูก
เอาลงไว้นี่ละครับนี่ละ
เอาอันนี้ขึ้นไป
เอา
ลงดินก็ได้ลงใส่ก็ได้เออ
เอาลงนี่ดีก็ได้
ถอกได้ลูกถอกอาหารนี่เออ
เออเสร็จเสร็จที่เออ บอกเอาเว้าเอาหั่นละ
เออ
อืม
เดี๋ยวจะใส่พื้นนี่ก็ได้ใส่นี่ก็ได้
อืม
เออ
เอากินเป็นหมู่
ญาติพี่น้องก็มากินเออภายในอยู่นี่
เออ
อืม
บ่มีพี่
อืม
ซุมบ่มีพี่มีน้องก็มาเป็นหมู่เป็นพวกเพิ่นก็กินนำกันก็ได้ดอก
เออมามามา ถกได้ถกไว้ลูกถกเบิดถกเบิดเลยเฮาจะสวยขึ้นเนี่ย
ถกเบิดเลย
จ้ามาลงละ
เออถกเอาหาออกให้เบิด
ก็ละว่าให้เป็นบาปเป็นกรรมแล้วเออพบแต่สิ่ง
ครับ
เข้ากระจกออกหยองไว้ก้อนติด
งามๆบาน เฮาก็สิโศกสิมาเนาะคาราพอคาราพอแล้ว
อืมจกเอาไว้ อืม
ส่งมันร่ำรวยบ้านเฮ็ดตามตามฮีตตามข้องตามประเพณี
โชคมันร่ำรวยร่ำรวย ผู้ขาผู้เว้าอยู่นี่ก็ให้ถูกหวยถูก
เออ
เลข
น้ำส้มก็เอาน้ำโคกก็
เออลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
เอาทองมาแซมกันลูกเอ
น้ำน้ำโคก เอาตั้งไว้รดน้ำน้ำ
อ
อืม
โคกนะ
เอาแต่ถ้วยมีล้างส่งพระเพิ่นมัน
อืม
คันมันขาดร้อยก็ซื้อให้มันเต็มร้อยมันจะบ่เป็นบาปเป็นกรรม
อืม
เอ
ตั้งเอาตั้งเอาตั้งไว้
อ เออเออเออตั้ง
ตั้งเออ
อืม
ไว้ก็ได้เฮาบ่ได้เมียเนาะนี่เนาะเออเอาแต่ถ้วยเมียนั่นล่ะ
ตั้งนั่นแหละ เออ
ครับ
แก้วก็เมียนำเด้อตารางส่งเพิ่น
ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็เสร็จ
อันนี้ก็ไว้นี่ก็ได้ล่ะตัวนี้
ก็เสร็จสิ้นเวทีแล้วครับ
เฮาบ่ได้ใช้ดอก
ไอ้การที่ผมถ่ายทำ
เอ อเอ อไป
วิดีโอคลิปเพื่อให้
อ่ะอีพ่อเอ้ยบอกลูกบอกหลานเด้อสามตัว
อืมเป็น ที่ประเพณีต่อไปครับผม
มาแล้วเราลูกบ้านนี้
ขอขอบคุณเพื่อนๆเอ่อ
อาจ้าเจริญเจริญเอาไหนซอยก็ได้ก็ซอยลูกไปอย่าลงละ
พี่น้อง ป้องปายซุผู้ซุคนครับ ที่มา มื้อนี้ครับผม
เป็นผู้ช่วยเป็นผู้บ้านก็เป็นไปแบบนั้นนี่
คลิปผมก็คงที่ได้อำลาพาจาก
โอ้มันก็บอกความจาว่า
พี่น้องซุผู้ซุคนครับผม ก็ขอให้โชคดีอยู่ดีมีแรงกันซุผู้ซุคนเด้อครับ สวัสดีครับผม